วันนี้เราจะพาน้องไอเดียมาลอยกระทงที่สวนสาธารณะหนองบัวค่ะ เราก็ได้ซื้อกระทงมาแล้วนะคะ เป็นกระทงขนมปังค่ะ น้องไอเดียบอกว่าไหนหนูขอชิมหูน้องหน่อย แหว่งไว้แล้วค่ะหนึ่ง ไปค่ะ ตอนนี้คนเยอะมากเลยค่ะ ผู้คนก็หลั่งไหลมานะคะ มาลอยกระทงนะคะ ทั้งร้านค้าทั้งคนนะคะ เยอะไปหมดเลยค่ะ ตอนนี้เราก็หาทางลงไปลอยก่อนนะคะ เดินเบียดกันค่ะ ถึงแล้วค่ะ ตอนนี้เราก็มาจุดธูปจุดเทียน แล้วก็ เอ่อ กล่าวคำขอขมาแม่น้ำคงคานะคะ พอขอขมาเสร็จจากนั้นเราก็จะลงไปลอยค่ะ บันไดก็อาจจะสูงนิดนึงนะคะ ถึงแล้วค่ะ อันนี้เราก็จะลอยนะคะ แล้วก็จะมีน้องน้อยๆอยู่ข้างล่างค่ะ เราก็จะให้ค่าบริการน้องนิดนึงนะคะ ให้น้องลอยไปให้ค่ะ นี่กระทงเราไปแล้วค่ะ ลอยไปนู่นแล้วค่ะ นี่บรรยากาศยามค่ำคืนสวยงามมากค่ะ ต่อจากนั้นเราก็จะไปเดินเลาะหาของกินกันเลยค่ะ นี่ร้านแรกที่เราแวะนะคะ ก็คือข้าวโพดอบเนยค่ะ ของโปรดคุณแม่นะคะ อันนี้ วันนี้เราซื้อสองถ้วยเลยค่ะ ได้แล้วต่อไปเราก็จะไปร้านต่อไปกันเลยค่ะ ผู้คนก็เดินหาของกินนะคะ บางร้านก็หมดแล้วนะคะ นี่ค่ะ ร้านโปรดของน้องไอเดียเลยค่ะ ไก่ป๊อปค่ะ อ้าว หนังไก่หมดนะคะ คราวนี้ก็จะเหลือเป็นเนื้อน่องนะคะ น้องไอเดียก็เอาสองชิ้น ราดซอสเกาหลีค่ะ ค่ะ ระหว่างยืนรอก็กินหนึบจุบหนึบค่ะ ต่อไปเลยค่ะ ร้านต่อไปค่ะ ร้านต่อไปก็จะเป็นร้านขนมเบื้องนะคะ อันนี้ก็ของโปรดคุณแม่อีกแล้วค่ะ นี่ มีแต่ของหวานๆนะคะ ค่ำคืนนี้ นี่ค่ะ เราก็จะสั่งขนมเบื้องนะคะ เราจะเอาไส้หวานนะคะ แม่ค้าเขาทำใหม่ๆเลยค่ะ ร้อนๆเลยค่ะ ขายไม่ทันเลยค่ะ คนเยอะมากเลย ค่ะ แถมไส้เค็มด้วย นี่ ได้มาแล้วค่ะ น้องไอเดียชิมหน่อยค่ะ ต่อไปก็ ก็จะเป็นร้านโรตีค่ะ นี่เราจะสั่งโรตีใส่ไข่ค่ะ ก็จะทอดร้อนๆใหม่ๆเลยค่ะ หอมเลยค่ะ อากาศเย็นๆ เสร็จแล้วค่ะ แล้วเขาก็จะใส่นมน้ำตาลค่ะ โอ้ย ช้ำๆไปเลยค่ะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ จากนั้นเราก็กลับบ้านเลยค่ะ เราได้ของเยอะแล้วค่ะ กลับบ้านไปทานกันเลยค่ะ บ๊ายบาย